สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เฮาสิมาเตรียมอาหารให้คุณสามีค่ะ <laughs> อาหารบัลแกเรีย เป็นอย่างคือว่าอาหารบัลแกเรียคะ คุณสามีเขาเป็นคนบัลแกเรียค่ะ แต่ว่าอาหารมาอยู่อังกฤษนะคะ สิเอิ้นสิเอิ้นว่าเป็นสะใภ้บัลแกเรีย แต่ว่าอยู่อังกฤษนะคะ <laughs> มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอิหยังตามไปเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้สิเป็นมะเขือเทศเด้อค่ะ คุณสามีเพิ่นไปซื้อมาจากร้านบัลแกเรียอยู่อันในอังกฤษนี่แหละค่ะ มะเขือเทศบ้านเขาหน่วยใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอามาเฮ็ดสลัดค่ะ คนบัลแกเรียเขาสิกินสลัดอันมะเขือเทศกับบักแตงค่ะ กินกับอันกินกินกับชีสนะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นแตงกวาบ้านเขาเด้อค่ะ เดี๋ยวเราสิเริ่มจากการ ตัดบักแตงก่อนเด้อค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะบักแตง อันนี้ก็สิเป็นจาน ซื้อมาจากร้านค่ะ เป็นอัน จานอัน ของบัลแกเรียนะคะ จะเป็นอัน ลายดั้งเดิมค่ะของบัลแกเรีย เราตัดเสร็จแล้วเราก็จะ ค่ะ อันนี้มะเขือเทศค่ะพี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่หวานหวานค่ะพี่น้อง สามารถตัด ค่ะพี่น้อง มะเขือเทศมะเขือเครือบ้านเขา ก็ตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สิเป็นไอ้ บักพริกหยวกบ้านเขาค่ะ sweet pepper เดี๋ยวสิเอาใส่จานนำค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมสด ช่วงนี้ก็ กินกระเทียมต้านไวรัสค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิเอาใส่เข้าไปในสลัดนำ ค่ะพี่น้องอันนี้เป็นอ่า สิเอิ้นว่าไส้กรอกหรือเอิ้นว่าอิหยังก็บ่รู้คือกันค่ะ เดี๋ยวเราสิเอาไปล้างน้ำแล้วก็ดึงหนังอันนี้ออกนะคะ ดึงออกแล้วก็ ตัดตัดตัด ตามไปเบิ่งเลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ เอาล้างน้ำเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง นะคะก็สิแกะออกนะ แกะ แกะหนังออกแบบนี้ค่ะ ก็สิเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะพี่น้อง ตัดบางๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะลองอ่ากินชีสลองเบิ่งค่ะ มันๆเข้มๆค่ะพี่น้อง <laughs> ตอนมาอยู่แรกๆอะกินบ่เป็นค่ะพอผ่านไปปีหนึ่งก็กินเป็นค่ะ <laughs> ส่วนอัน ส่วนอันนี้นะคะ กินกับเบียร์นี่แซ่บแรงค่ะพี่น้อง ก็มันจะเป็นเข้มๆ นุ่มๆ ส่วนผสมก็สิเป็นนั่นหมูกับงัวกับพริกไทยเกลือนั่นแหละค่ะ อันนี้นี่เห็นสามีเพิ่นบอกว่าเขาเฮ็ดจั่งใดถามเพิ่นว่าเขาเฮ็ดจั่งใดเพิ่นบอกว่า หลังจากที่เขาเฮ็ดอันนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาสิอัน เอาไปตากยามหนาวอะนะคะ เขาจะไปตาก ตากอากาศ อันเขาสิเอาลงไปไว้ในห้องใต้ดิน แล้วมันก็สิแข็งค่ะพี่น้องบ้านเราเอาไปตากแดดแต่บ้านเขาเนี่ย ตาก <laughs> อันตากอากาศหนาว <laughs> มันก็สิเย็น ตากความเย็น มันก็สิแข็ง อันนี้สิเป็นชีสสีขาวเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาตัด เดี๋ยวเราสิมาเก็บหัวหอม <laughs> หัวหอมปลูกไว้งามงามค่ะพี่น้อง โอเค ปกติเขาก็สิกินกับผักชีฝรั่งหั้นล่ะค่ะ มันสิเข้ากันดีค่ะ แต่ว่าเราอะบ่มีเราก็กินกับต้นหอมแทนก็ได้ค่ะ เราสิใส่เดี๋ยวเราสิใส่เครื่องขูดเอานะคะพี่น้อง มันก็จะมันงามๆปึ๊บ
Oops.
ค่ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นเครื่องปรุงนะคะสิมีน้ำมันบักกอก หรือว่า olive oil นะคะ แล้วก็จะมีอันเขาเอิ้นว่า vinegar ค่ะพี่น้อง เป็นอันองุ่น แล้วก็อันสิเป็นเกลือนะคะ เวลาปรุงเราก็แค่ ฉีดสเปรย์อันอันฉีดอันใส่อย่างนี้ซะค่ะ เวลาปรุงเราก็ฉีดฉีดสเปรย์ น้ำมัน นะคะ แล้วก็ เกลือค่ะ
Wow!
แล้วก็ อันนี้จะเป็นอัน vinegar หรือว่าน้ำส้ม เป็นรสไอ vinegar นะคะ โอเค เสร็จแล้ว อ่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
Wow!
อันนี้ก็สิเป็นขนมปังสำเร็จเด้อค่ะพี่น้องซื้อมาแล้ว เขาก็เอามาตัด นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่เครื่องปิ้งแล้วก็ทาเนย <laughs> อันนี้เป็นปลา <laughs> ทอดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเด้อค่ะ หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง รอแต่คุณสามีเพิ่นมาจากเฮ็ดงานแล้วก็ให้เพิ่นกินเท่านั้นแหละค่ะ คนบัลแกเรียเนี่ยก่อนเขาสิกินข้าวเนี่ย เขาสิกิน เหล้าหมักหรือว่าไวน์หมักจากองุ่นเด้อค่ะ เขาเอิ้นว่าระเคีย อ่า ทุกบ้านเนี่ยเขาสิเฮ็ดขึ้นมาเอง เขาสิกิน อ่า ไล่เลือดไล่ลม ละถ้าเอามากินกับกระเทียมตอนนี้สิเป็นเมนูต้านไวรัสค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอาใส่ขวดน้ำซื่อๆค่ะ เพิ่นเอาไปใส่ในช่องฟรีซมันจั่ง อั่น แซ่บ ค่ะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นอาหารว่างนะคะเป็นขนมปังชีสอยู่ข้างใน เป็นแบบสำเร็จมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปอบในเตาอบแล้วก็กินได้เลยค่ะ หน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนสุกกันนะคะ ค่ะพี่น้องหน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
Yes, you are.
แซ่บค่ะพี่น้อง ไอรินจะชิมอันนี้ไหมกับคุณแม่ เห็นไหมคะ
No.
เอาละมาชิมกันมามาเอามา
Mommy, if, if
เอวิน say bye bye
Bye bye.
นี่ค่ะพี่น้องหน้าตาที่อบ นี่ค่ะพี่น้องหน้าตาอบแล้วนะคะ
Cannot seen. Cannot.